วันนี้เป็นเมนูผัดพริกแกงถั่วนะครับ เราไม่ได้ถ่ายตอนขั้นตอนการทำนะนี้ก็คือ รีบเร่งครับรีบเร่ง ช่วงเปิดร้านเลยก็เลยทำ ตอนที่ไทย เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปนั่งกินข้าวกันนะครับ นี่ครับ ผัดพริกแกงถั่วแบบ หอมมากเลย เดี๋ยวเราตักไปกินกันเลย รสชาตินี่ จะออกเผ็ดนิดนึงตัดด้วยความหวานกลมกล่อม กินกันเลยครับ let's go มาไม่พูดมากนะครับมากินข้าวด้วยกันนะครับท่านผู้ชมผู้ติดตามรับชมทุกท่านนะครับ นี่ก็คือผัดพริกแกงถั่วเมื่อสักครู่นี้ฮะ ก็อาจจะไม่ได้ถ่ายทำวิธีการทำวิธีการอะไรต่างเพราะว่ารีบๆหน่อย มากินกันเลยครับ เดี๋ยวว่างๆจะ ถ่ายทำตอนทำบ้าง บางทีรีบๆไงบางทีเปิดร้านเปิดอะไรด้วย พริกแกงนี่เป็นพริกแกงที่เขา ชาวบ้านเขาตำไง รสชาติมันได้มันถึง ผัดพริกแกงถั่วเนี่ยเป็นอะไรที่ ถ้าคนที่เขาชอบ เผ็ดๆเนี่ยเราก็ใส่เผ็ดได้ ก็มีอะไรมากมายครับก็มี พริกแกง เครื่องปรุงก็มีพวก ซอสปรุงรสมันหอยอะไรเงี้ยน้ำปลาน้ำตาลตัดหน่อย ใครชอบหวานมากก็ใส่ไป เนี่ยแต่ขอบอกเลยตอนนี้บรรยากาศนี่ร้อนมาก ร้อนแต่เช้าเลย นี่ขนาดในเมืองนะนึกถึงคนอยู่ต่างจังหวัดเลยอ่ะ วันนี้ยอดผู้ติดเชื้อก็ ดูข่าวเมื่อเช้านี่ก็น่าจะเพิ่มขึ้นมั้งครับ ยังไงก็ดูแลสุขภาพกันนะครับผม ได้ไข่ดาวสักฟองนะ รสชาติกำลังดีเลย ชอบพริกแกงเขาอ่ะพริกแกงเขามีความ ในความไร้สไตล์ของพริกแกงเขาเนี่ยก็มีความแบบ หอม หอมผิวมะกรูดอันนี้คือชาวบ้านตำครับฝากเขาซื้อมาจากจังหวัดตาก เขาตำได้อร่อยมากเลยนะ บางทีเราซื้อตามตลาดมันจะออกเปรี้ยวๆทำกับข้าวไม่อร่อย อันนี้เขาจะตำแบบแห้งๆ จัดไปคำโตๆ อร่อยครับอร่อย ได้กลิ่นผิวมะกรูดขึ้นจมูกเลยหอม คือ ผัดพริกแกงถั่วเนี่ย ความไร้สไตล์ของเขาอ่ะ มันต้องมีกลิ่นมะกรูดนำ มันถึงจะเข้า กับ บรรยากาศของผัดพริกแกงถั่ว มันจะมีความหอมเป็นเสน่ห์ของผัดพริกแกงถั่วเลยนะ เราทำกับข้าวเนี่ย เอกลักษณ์ของมันนี่คือ อย่าเค็มมากเค็มมากแล้วแก้ยาก ไม่ว่าจะทำเมนูอะไร คือเวลากินกับ คนส่วนใหญ่เนี่ยกินเค็มกินอะไรไม่เหมือนกันนะครับ เราเติมมาข้างนอกดีกว่า พอเติมมาข้างนอกปุ๊บ ก็จะได้ รสชาติตามต้องการที่คนอยากกินแต่ถ้าเราทำเค็มแล้ว พอมันเย็นปั๊บนะ เค็มดี ตอนมันร้อนๆอยู่เนี่ย มันก็ยัง กลมกล่อมอยู่นะ แต่พออาหารมันเย็นแล้วเนี่ย กินไม่ได้ สำหรับคนที่กินเค็มนะฮะ เราปรุงข้างนอกดีกว่า เพราะแต่ละคนกินรสชาติไม่เหมือนกันอยู่แล้ว แต่เราทำให้เป็นรสชาติกลางๆไว้ ลิ้นของคนแต่ละคนไม่เหมือนกันครับ ความไลฟ์สไตล์ความชอบแต่ละคนไม่เหมือนกัน เหมือนก๋วยเตี๋ยวอ่ะ เวลาเราไปกินนะถ้าน้ำซุปอร่อยนะปรุงไม่มากเลย ไม่ต้องชิมก็ได้ ผมคนนึงเวลากินก๋วยเตี๋ยวนะ เป็นอะไรที่แบบว่า <coughs> ถ้าน้ำซุปไม่อร่อยจริงนะผมปรุงอยู่นั่นแหละปรุงชิมไปชิมไปอย่างเงี้ย เป็นคนปรุงก๋วยเตี๋ยวนาน ไว้เจอร้านไหนที่น้ำซุปเขาอร่อยนะ คือไม่ต้องปรุงมากเลย แค่น้ำซุปก็อร่อยละ ถึงบอกว่า รสชาติอะขึ้นอยู่ที่การปรุง อย่างพวกร้านอาหารต่างที่เขาทำเป็นน้ำสต๊อกไว้ไง ปรุงได้อร่อยแล้วก็คือจะไม่ปรุงมากน้ำสต๊อกอร่อยอยู่แล้ว ใครชอบการทำอาหารนะครับ ก็ ฝากเข้ามาติดตามรับชมนะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องหนุ่ยไลฟ์สไตล์ Channel ด้วยนะครับผม ความไลฟ์สไตล์ของผมก็อาจจะมีไปเรื่อยๆ คอนเทนต์อาจจะยัง ไม่สมบูรณ์แบบหรือการตัดต่ออาจจะยังไม่เก่งพอ ก็ต้องขอโทษขออภัยท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมด้วยนะครับ แต่ตอนนี้เริ่มเผ็ดแล้วครับ เวลากินข้าวเนี่ย ถ้าไม่กิน อะไรที่มันเผ็ดๆเนี่ยรู้สึกมันไม่อร่อยนะ แต่ก็ต้องฝึกนะครับแต่กินเผ็ดมากก็ไม่ดีต่อสุขภาพ เราก็เปลี่ยนบ้างกินของจืดของน้ำบ้าง ผมเคยเป็นกรดไหลย้อนบ่อย ก่อนเคยกินอาหารเจถึง3 เดือนเลยนะ กินเพื่อรักษาแผลในกระเพาะ ก็ช่วยได้นะฮะ แต่คนเราถ้ากินข้าวกินอะไรตรงเวลาเนี่ย ก็กรดไหลย้อนมันก็จะไม่ค่อยเกิดนะครับเพราะว่า กรดไหลย้อนเกิดจากการกินนอน คือตอนนี้คนเป็นเยอะมากนะผมเป็นจนหลังกระตุกเป็นหนัก ถ้าคนเรากินแล้ว ไม่ดูแลตัวเองอ่ะเหมือนเรากินข้าวจานนึงเบิ้ลอีก2จาน3จาน4จานแล้วไปกินผลไม้กินอะไรเงี้ย มันก็จะกลายเป็นกรดเป็นแก๊ส ทำให้เรา ร่างกายมัน ไม่ย่อยสลาย คือมัน ระบบการเผาผลาญมันไม่ดีไงร่างกายก็ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายอะไรเงี้ย มันก็จะทำให้เรา สุขภาพไม่ดี ต้องหาอาหารเสริมกินบ้างอะไรบ้าง คือผมเป็นจนรู้นะครับพวกเกี่ยวกรดไหลย้อนบางคนบอกกรดไหลย้อนเป็นไง คือบอกอาการได้เลยว่าเป็นไง เอาละครับท่านผู้ชมนี่ครับตอนนี้กินหมดถ้วยเลยครับ ข้าวอีก1จาน เกลี้ยงเลย หิวด้วยอร่อยด้วยมื้อเช้านี่เป็นอะไรที่แบบแซ่บเวอร์เลย สำหรับผัดพริกแกงถั่วความไลฟ์สไตล์ของพริกแกงถั่วก็อยู่ที่ ฝีมือและความอร่อยที่เราทำขึ้นมานั่นเอง จุดเด่นของผัดพริกแกงถั่วก็คือ มะกรูดที่เขาตำใส่พริกแกงถั่วจะมีความหอมเตะจมูกเลย เอาครับยังไงก็ฝากติดตามผลงานครับเจอกันใหม่คลิปหน้าจะไปเล่นอะไรจะไปทำอะไรจะขอให้ติดตามรับชมคลิปต่อๆไปครับ สวัสดีครับผม